สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ทุกท่านเลยนะคะ เป็นคลิปแรกแห่งปีเนาะ อันนี้เป็นคลิปแรกแห่งปีเลยนะคะ ตอนแรกก็ไม่รู้นะ ไม่รู้ว่า เอ๊ะ จะทำอะไรให้ถูกใจแฟนๆดีนะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมาอัดคลิปนะ วันนี้จะขออนุญาตอัดคลิปหน้าจอ เดี๋ยววันนี้จะทำสอนเกี่ยวกับ การตัดต่อคลิปวิดีโอแล้วกันเนาะเอาคลิปวิดีโอมาเอางี้ดีกว่า มีใครหลายคนถามว่า อยากรู้ว่าใช้แอปอะไรในการจัดการ YouTube นะคะ ในการจัดการ YouTube ใช้แอปอะไรคะเมื่อกี้เห็นแบบเราใช่ไหมคะ ทุกคนมี YouTube แล้วเนาะ มีช่อง YouTube แล้วใช่ไหมคะ อ่ะ พอมี YouTube แล้วเนี่ย เราต้องดาวน์โหลดตัวนี้มาเลยค่ะ นี่คุณไปที่ Play Store นะคะ แล้วก็ดาวน์โหลดตัวนี้จ้ะ ตัวนี้เลยนะ นี่ TY Studio เห็นไหม TY Studio เนี่ย มันสามารถจัดการ YouTube ช่อง Channel ของเรานะว่าจะเป็นการจัดรูปแบบของคลิปเอาปกขึ้นนะคะ หรือว่าเอาจัดปกก็ได้นะ จัดปกนี่ไปดูเลย แม่จ๋าชาแนลนะคะ ก็ไปติดตามกันได้เลยนะคะ กับแม่จ๋าชาแนลนั่นเองนะคะ นี่เห็นไหมคะ ก็จะมีคลิปวิดีโอที่เรา run ไว้อะเนาะ นี่มันจะเรียงลำดับให้เราเลยทำก่อนทำหลังนะคะ นี่แบบนี้เราก็สามารถนำคลิปวิดีโอของเราเนี่ยเอามาโพสต์ในสื่อโซเชียลได้ เราทำทิ้งไว้แบบนี้แหละค่ะ แล้วก็ตั้งเวลามันเนาะ คุณอยากไปโพสต์ที่ไหนระดับการมองเห็นนี่เห็นไหม สาธารณะโอเคนำไปใช้เรียบร้อยเลยนะคะโอเคไหมคะ ทุกคนตอนนี้อันนี้คือค่อยๆไลฟ์สด นี่เลยค่ะ มาตรงนี้เลยนะจำไว้เลยนะ Studio นะคะแอป Studio เอาไว้จัดการยูทูบเบอร์ YouTube นะใครจะเป็นยูทูบเบอร์นะ ติดปากว่าตอนนี้กำลังหัดอยู่นะกำลังหัดอยู่เริ่มเรียนอยู่นะคะ เดี๋ยวเป็นแล้วจะบอกนี่เพิ่งเปิดช่องใหม่นะคะ ก็อาจจะยังไม่มีคนติดตาม ก็รอพี่ๆน้องๆนะมาติดตามให้ด้วยนะจ๊ะนะคะโอเค วิธีใช้ของมันอย่างเช่นจิ้มที่ตัววิดีโอนะคะเห็นไหมทุกคนจะเห็นนะคะ แชร์นะคะ เราจะแชร์ เราจะเพย์เราจะแก้ไขส่วนใหญ่นะคะสิ่งที่เราใช้ก็คือแก้ไขนะคะ เราก็จิ้มไปที่ตัวหนังสือตัวดินสอ เขาให้แก้ไขเสียงคำบรรยายนะคะ สาธารณะนะคะ เลือกชม ผู้เลือกชมอันนี้ไม่ต้องเลือกนะคะ ชมได้หมดทุกคน เพราะว่าของเราไม่มีขีดจำกัดเนาะเพิ่มแท็ก การเพิ่มแท็กเราจะแท็กอะไรล่ะ คลิป คำว่าคลิปก็ได้นะ คลิปเสียง ซาวนะคะ ก็ใส่ไปเลยค่ะ ใส่ไปเลยเนาะ ใส่ไปเลย แบบนี้ โอเคไหม โอเคเนาะ เรียบร้อยนะคะ ก็แค่นี้เองง่ายๆนะคะ ลองไปดาวน์โหลดมาใช้กันดูนะคะ แอปของเรามีชื่อว่า YT Studio นั่นเองนะ ง่ายๆเลยค่ะ ไปที่ Play Store ดาวน์โหลด เดี๋ยวทำให้ดูก่อนละกันเนาะ เดี๋ยวทำให้ดูก่อนละกันนะคะ Play Store อยู่ไหนเนาะ Play Store Play Store ของดิฉันอยู่ตรงนี้นะคะ Play Store ตรงนี้เสร็จจากนั้นแล้ว ไปที่นี่เลยค่ะ ช่องค้นหาพิมพ์คำว่า YT Studio นี่มาแล้วครับผม ตัวนี้นี่เองนะคะ ตัวนี้นี่เอง เอาไปใช้กันได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากเลยนะคะ ก็ฝากยังไงฝากติดตามนะคะ ยังไงก็ขอฝากติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะ แล้วสัญญาว่าจะนำเสนอสิ่งดีๆมาให้ทุกๆท่านอีกมากมาย แล้วติดตามกันในคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดี